สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ มาโชว์ภาพที่เราวาดกันเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีเมื่อกี้เพิ่งไปสระผม ให้ดูภาพนะทุกคน ภาพเราสวยมากทุกคนหนึ่ง ต้องแบบ นี้ ต้องแบบ เป็นดูไหม ภาพเลยที่เราทำมาสำหรับภาพนี้สวยสุดเลยทุกคน เป็นกวาง มีไม้ ต้นไม้นะทุกคน นกด้วย เป็นหนึ่งนะทุกคน มันเหมือนเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สวยมาก เนี่ย อันนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ตรงนี้มันหลุดไปเลยทุกคนเสียดายมากทุกคน แต่มันหลุดไปเนี่ยทุกคนมันหลุดไปทุกคนดูดิ แต่มันสามารถพิ้วได้ด้วยนะ งอได้ นี่งอแบบให้มันบังก็ได้ เป็นรูปหัวใจ โอ้ทุกคนนี่ ต่อไปภาพนี้ นี่ภาพนี้เป็นสาย เห็ดเนาะบ้านเห็ด ก็สามารถเห็นได้แต่มันดูกัน กระต่ายน่ารัก ทุกคนเป่าอะไรนะจำไม่ได้ ก็นกผีเสื้อหรือผีเสื้อก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นหนังสือเสื้อน่าจะเป็นผีเสื้อนะทุกคนหนังสือมันเห็นด้วย ที่ต้นไม้เจ้าเนี้ยนะคะทุกคน อมนะคะเป็นแฟนกันขอให้ทุกคนไป ภาพต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินน้ำมันนะคะสวยไหม ที่กระต่ายนะ อันนี้มันเอาไว้ทาอันนี้ทาสีอะไรนะโปสเตอร์มั้ง กระต่ายเขากำลังทำไอ้หัวใจทุกคน ใจแล้วก็ แบบนี้ อันนี้ทำเองเลยนะครูเขาก็สอน ต่อไปภาพต่อไปอันนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะทุกคน มันก็ได้อยู่ เนี่ยโอ้นี่ ได้ ภาพต่อไปกันเลยนะ ภาพต่อไปมันจะยับยับหน่อยกันนะเนี่ย ตรงนี้มันจะยับหน่อยเนี่ยมันจะ เนี่ยภาพนี้สวยมากมันเป็นแบบ มีนอนอยู่กระต่าย ของ อันนี้สวยมาก ถ้าให้ถามว่าถ้า แป๊บนึงนะทุกคน นี่นะทุกคน เยอะมาก ตรงนี้แหละ ให้ทายว่า ทั้งหมดนี้6ภาพ 6ภาพนี้ให้ทายว่า อันไหนทำงานที่สุด ทำนานนะไม่ใช่ทำงานทำนาน อ่ะอันแรก อันนี้ อันที่สอง อันนี้ อันที่สามอันนี้ อันที่สี่ อันนี้นะคะ ไม่ใช่อันที่สามอันนี้ อันที่สี่ อันนี้ อันที่ห้าอันนี้ เอ๊ะถูกละอันที่หกแล้ว มีอีกภาพหนึ่งแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคน มา ทุกคนมาแล้ว เนี่ยสองภาพเนี้ย มี8ภาพ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนอันที่7แล้วอันที่8อันนี้ทำอันแรกที่เพิ่งมาวันแรกที่ทำเลยนะคะทุกคน ภาพสวย ค่ะทุกคน ให้ถามว่า8ภาพนี้อันไหนสวยที่สุดไม่มาข้างหน้าด้วยทุกคน กดติดตามด้วยตรงนี้เลย บ๊ายบาย